คือสภาพห้องนะฮะ ที่ไม่ได้มา นานหลายปี ห้อง มีแต่ฝุ่น โอ้โห อย่างรก ยังอยู่ ลองดูเพื่อนๆ เห็นไหม อันนี้คือรายการ อะไรอะดำเนินรายการโดยจันฟู ทริปทัวร์เที่ยวนะฮะ รายการตั้งแต่สมัยมัธยม มันก็จะเป็นมันนี้นะ ผมมาเพื่อสิ่งนี้เลย เห็นไหม มันเยอะมากทุกคน ผมไม่ได้บอกใครเลยนะ โอเค